เทศบาลนครนครศรีธรรมราช เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในภาคใต้ นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราช มักจะไม่พลาดที่จะมากราบพระบรมธาตุที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ไหว้ศาลหลักเมือง วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปนั่งรถชมเมืองเล่าเรื่องลิกอ ชมสถานที่ท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชกันครับ เราสามารถจองคิวนั่งรถชมเมืองเล่าเรื่องลิกอได้ ผ่านไลน์แอดนครซิตี้เลือกเมนู หากเราเข้าใช้งานครั้งแรกกดยอมรับ ลงทะเบียนเข้าใช้งาน สมัครสมาชิก กดจองนั่งรถชมเมือง ตอนนี้ผมได้คิวเรียบร้อยแล้วไปกันเลย และนี่ก็คือรถชมเมืองเล่าเรื่องลิกอ ที่จะพาเราไปเที่ยวตามเส้นทาง เริ่มจากจุดนี้ หน้าสำนักงานเทศบาลนครนครศรีธรรมราช เจดีย์ยักษ์ ประดิษฐานในพื้นที่ซึ่งเดิมเชื่อกันว่า เคยเป็นวัดพระเงิน ในบริเวณเดียวกันนี้มี3โบราณสถานสำคัญ ได้แก่เจดีย์ยักษ์ มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงลังกาไม่มียอด วิหารพระเงิน เป็นศาลาประดิษฐานพระพุทธรูป ประทับนั่งปางมารวิชัย ลงรักปิดทองศิลปะอยุธยา และส่วนฐานพระอุโบสถ ตลอดเส้นทางก็จะมีไกด์คอยให้ข้อมูล แนะนำประวัติความสำคัญสถานที่ต่างๆ ตลอดเส้นทางด้วยครับ หอพระนารายณ์ เทวรูปพระนารายณ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในหอนั้น กรมศิลปากรได้จำลองแบบตามภาพถ่ายเก่า ลักษณะเป็นเทวรูปในศิลปะอยุธยา ฝั่งตรงข้ามก็คือหอพระอิศวร บริเวณหอพระอิศวรมีเสาชิงช้า ซึ่งในอดีตใช้ในพระราชพิธีตรียัมปวาย ในปัจจุบันมีส่วนหนึ่งของพระราชพิธีนี้สืบทอดเป็นประเพณีชื่อแห่นางดาน จัดขึ้นในวันที่ 14 เมษายนของทุกปี โบราณวัตถุสำคัญภายในหอพระอิศวรอีกอย่างก็คือศิวลึงและฐานรูปเคารพศิลา ถึงแล้วครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร องค์พระบรมธาตุเจดีย์ยอดเป็นทองคำ ในอดีตมีฐานะเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนา ปัจจุบันเป็นศูนย์รวมศรัทธา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน และประชาชนชาวนครศรีธรรมราช รวมถึงชาวใต้ ดังคำกล่าวที่ว่า เกิดมาหนึ่งชาติ กราบพระธาตุเมืองนคร นอกจากได้ไหว้พระขอพรแล้ว ภายในวัดยังมีร้านขายของฝากขึ้นชื่อเมืองนคร เครื่องเงิน เครื่องทองเหลือง และขนมขึ้นชื่อ ลากรอบ ลานิ่ม และอื่นๆ ให้เลือกซื้อเป็นของฝากด้วย แม่ค้าก็น่ารัก ให้ผมทดลองทำขนมลาได้ด้วยครับ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแห่งแรกของไทย ภายในจัดแสดงรูปหนังตะลุงโบราณในภาคใต้อายุมากกว่า 100 ปี รวมถึงรูปหนังตะลุงในภูมิภาคต่างๆ และรูปหนังตะลุงนานาชาติ ที่แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยนายหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงการแสดงพื้นบ้าน พุทธศักราช 2539 เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงมีชีวิต นอกจากนี้มีเวทีสาธิตเชิดหนังตะลุงอย่างครบวงจร การสาธิต การแกะตัวหนังตะลุง และสินค้าที่ระลึกตัวหนังตะลุง โดยมีอาจารย์วาทีทรัพย์สิน ทายาทของครูหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินคอยต้อนรับครับ พระพุทธสิหิงค์เมืองนครศรีธรรมราช ประดิษฐานอยู่ณหอพระพุทธสิหิงค์บริเวณศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ได้มีการเชิญพระพุทธสิหิงค์เมืองนครศรีธรรมราช ออกให้ประชาชนสรงน้ำเพื่อเป็นสิริมงคล ณ บริเวณมณฑลพิธีสนามหน้าเมืองทุกปีในวันมหาสงกรานต์ พระราชานุสาวรีย์พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ประดิษฐานณสวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราช เป็นพระราชานุสาวรีย์ประทับยืนบนพระแท่น สวมเครื่องราชาภรณ์อย่างกษัตริย์เมืองนครศรีธรรมราชยุคโบราณ พระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายทรงพระคัมภีร์ หันพระพักตร์สู่องค์พระบรมธาตุเจดีย์ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช เป็นปฐมกษัตริย์ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองนครศรีธรรมราช นี่คืออีกหนึ่งร่องรอยของประวัติศาสตร์กำแพงเมืองนครศรีธรรมราช ปัจจุบันมีปรากฏเฉพาะด้านทิศเหนือ เป็นการบูรณะขึ้นใหม่ตามรูปแบบเดิม คือมีเชิงเทินเนินดิน ก่ออิฐสอปูน และสันกำแพงทำเป็นรูปใบเสมาครับ นี่คือศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชครับ สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานหลักเมือง ประกอบด้วยอาคาร5หลัง หลังกลางเป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมือง ซึ่งออกแบบให้มีลักษณะคล้ายศิลปะศรีวิชัย เรียกว่าทรงเหมราชลีลา ส่วนอาคารเล็กทั้ง4หลัง ถือเป็นบริวาร4ทิศ เรียกว่าศาลจตุโลกเทพ ประกอบด้วยพระเสื้อเมือง ศาลพระทรงเมือง ศาลพระพรหมเมือง และศาลพระบันดาลเมือง ส่วนเสาหลักเมืองทำจากไม้ตะเคียนทองจากภูเขายอดเหลืองในเทือกเขานครศรีธรรมราชครับ ได้เวลาไปเลือกซื้อของที่ระลึกกันแล้วครับ ใกล้ๆคือถนนท่าช้าง ผมได้เดินผ่านหอพระสูง หอพระสูงตั้งอยู่ในโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชแห่งที่2ทิศตะวันตกของศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช สมัยเจ้าพระยานครศรีธรรมราชน้อย ได้สร้างพระพุทธรูปหน้าตักกว้างประมาณ5ศอก สูงประมาณ8ศอก พร้อมวิหารสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป ถึงแล้วครับถนนท่าช้าง อีกหนึ่งจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่มีร้านขายเครื่องเงิน เครื่องถมเงินถมทอง สินค้าพื้นเมืองหลายร้านเลยครับ กุฏสามหลัง เป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยผสมผสานความเป็นท้องถิ่นเมืองนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่บริเวณวัดวังตะวันตก สมาคมสถาปนิกสยามได้คัดเลือกให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่น ประเภทปูชนียสถานและวัดวาอาราม เมื่อปีพุทธศักราช 2535 และในปีต่อมากรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติครับ ส่วนจุดสุดท้ายนะครับที่ผมได้มาก็คือเก่งจีนครับ เป็นปูชนียสถานสำคัญในวัดประดู่พัฒนาราม โดยมีลักษณะเป็นอาคารสถาปัตยกรรมจีนประยุกต์ ภายในเก๋งจีนประดิษฐานบัวบรรจุอัฐิของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีครับ
เทศบาลนครนครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เมืองนครของเรา ยินดีต้อนรับสู่เมืองสะอาดตามมาตรฐานความสะอาดอาเซียน เมืองปลอดภัยและเมืองมิตรภาพ เมืองอัจฉริยะที่ได้รับรางวัลที่1ระดับประเทศ เชิญท่านมาใช้บริการนั่งรถชมเมืองเล่าเรื่องลิกอ ซึ่งเป็นรถรางที่ต่อขึ้นพิเศษเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ท่านจองคิวได้ทางมือถือ add ไลน์นครซิตี้นะครับ มาใช้บริการรถรางของเราไปชมสิ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ย้อนรอยไปเมื่อครั้งก่อสร้างเมืองนครศรีธรรมราช 1,500 ปีที่แล้ว มีทั้ง 5 ศาสนาเรียงรายอยู่บนถนนราชดำเนิน แห่งนี้ถือเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่ท่านจะไม่ได้เห็นในเมืองอื่นๆ ในประเทศไทยนี้ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เมืองนครและเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครับ ขอขอบคุณครับ